She's escape horror invade your friend พร้อมยังครับเฮ้ย เอ้า พี่มันมีประตูโรงเรียนมาด้วยแต่ว่าใน Roblox แม่งเล่นกันเป็นล้านเลยนะเว้ย
มายังอ่ะ
อย่างน้อยก็ดีกว่า Free Fire
มาแล้วพี่ผมมาแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งหยิบนะพี่พร้อมยังอะ
เตะทูวิน
เก็บเลยนะ เฮ้ย
ครับผม
เฮ้ยอะไรมันให้เฮ้ยทำไมมันเลขถอยหลังวะ
ให้จับสามสิบที
ทำไมต้องจับสามสิบทีกูไม่เข้าใจ
โอ้ย
แต่ก่อนมึงขโมยครับไฟฉายพี่เบสไปแล้วไอ้เหี้ย safe zone
พี่เบสครับพี่เบสตรงรองเท้าพี่
พี่มันมีให้เข้า safe zone
ไม่อันนี้
อ๋อไม่พี่ตรงนี้คือ
โซน
safe zone ตรงนี้คือ safe zone
ไปทางนั้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขโมยเซตส่งกันนะครับ
มาอยู่ safe zone ก่อน
มาแล้วมันมาแล้ว
นี่คือชี
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ้ยน่ารัก
เชี่ย
เอ้ยเหมือนหนูไอ้ไงแล้วทัทุยอ่ะ
ใช่ไงมัน
อ๋อแล้วถ้าทุยหนูทำอาหารนะ
เออ ตัวเอาข้าวอ่ะ
ใช่ครับ
และและถ้าโดน
อุ้ยอย่าย้ายหลุมพี่กลัวเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ดูดิน่ารักว่ะ ไอ้ตักไอ้ไอ้ตักเด็กมึงเอาเด็กอนุบาลมากลัวปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่แล้วแล้วคือยังไง
อุ้ยกลัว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 
สาม
เจอชีสแล้ว
คือมัน มันดักอยู่อย่างนี้แล้ว
ต้องเก็บชีสเก้าอัน
พี่เบสแล้วพี่ไปแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ประกอบขออีกรอบเมื่อกี้หลุด
มาพี่เบสครับ
แก้มแก้ม
เฮ้ยมันเข้าไปได้เลยมันเข้าได้เลย
แก้มแก้มไอ้เหี้ยมึงอย่าดันหลังกูดิ
รีบเข้าไปสิ
แก้มมันอยู่เนี่ย อยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้ แล้วแบบจบเกมแบบ speed เลยไหม speed อะ speed อะ เฮ้ยเจออีกอัน สามแล้ว ไอ้แก้มมันอยู่นี่ไอ้แก้มมันวิ่งอยู่หลังเอาพี่จะบอกว่าพี่เจอประตูล็อกว่ะ
เบส
ไม่มันมันต้องหากุญแจ
พี่เบสโดนหนูเอาไปกินแล้วอะ
เออ
คือคือมันมันต้องหากุญแจปลดล็อกห้อง
ใช่เหรอ หนู
แก้มาเร็วพี่
เพื่อไปเอาชีต่อ
ลาตทุยเหี้ยไอ้สัตว์ <laughs> อย่าไม่เอาลาตทุยไม่ทำผมอย่างนี้นะครับ ไม่เล่นอย่างนี้เนาะไม่เล่นอย่างนี้เนาะ เราพอจะเป็นมิตรกันได้ใช่ไหม
มึงให้กูเล่นเกมบ้าแล้วแม่งไม่น่ากลัวเลย
อันนี้กูพี่กลัวขี้แตกแล้วตอนเนี้ย พี่ไม่ชอบไอ้ความที่มีหนูตัวเบลเลอร์เธอนี่มันนั่งไล่พี่อยู่
เนี่ยกุญแจเอาไปเปิด
ทุกคนครับพี่เจอกุญแจ
ไม่รู้
พี่ต้องกลับไปทางเดิม
กุญแจสีอะไรพี่
สีเขียว แต่พี่ก็กำลังจะตายเพราะว่ามันอยู่ตรงหน้าพี่
อ๋อ
นั่นแหละสวยแจ๋ว แล้วกูไปไหนไม่ได้ละกูตายทุกคนกูตาย
ชีสนี่เอาแล้ว
ลาก่อน
วิ่งฝ่าไปเผื่อจุกได้เผื่อจุกได้
กุญแจเขียวอยู่ผมเจอกุญแจเขียวแล้วผมเจอบานบานกุญแจเขียวแล้ว
โอ้โห แม่งคับห้องเลยอ่ะ
กุญแจเขียวอยู่ไหน
โอ้โหสุดยอด เด็กรูมึงทำได้แบบเอ้า ทุกคนครับกุญแจอยู่ที่มือผม <laughs> กุญแจอยู่ที่มือผม เดี๋ยวผมไป
เฮ้ย
เอ่อคือตอนนี้ทุกคนไอ้นี่ใช่ไหมทุกคนอยู่ใช่ไหม
อุ้ยหนูอยู่นี่
ทุกคนยังอยู่ใช่ไหม
เออ
จำทางได้แล้ว
ว้า ตัวหนูกิน
งั้นขอแบบรวดเดียวเลยนะรวดเดียวไม่ต้องคุยนะ
จำได้มั้งครับ แต่ผมไม่มีไฟฉายอ่ะ
ไฟฉายอยู่ที่ใครไม่รู้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวส่องให้
ทางไปทางไปทางของผมครับ
ดูสองอัน
เฮ้ยเก็บกุญแจไว้ก่อน
ทางนี้ครับทางนี้
อ่าเรียบร้อยไปก่อน
หนูมา
ก็มาหนูมา
เอ้าอยู่ไหนกันนะ
พี่รอหนูอยู่อ่ะ
ไอ้สัส
เจอกันพี่
เฮ้ยเล่นไปเล่นมากูเริ่มกลัวแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย โอเค โอเค
อ้าว
เอาผ่านได้เลย ไป เอาอะไรอ่ะ
อยู่ไหน
เอาอะไรวะ เอาเรามาอยู่ห้อง
ตูดตามตูดอ่ะ
เอ่อ
สามสี่ห้าสอง
สอง ไม่ต้องสองห้าสี่สาม
ไม่ไปอยู่อีกห้องหนึ่งอ่ะกูอยู่ไหนเนี่ย หลงทาง
สวย
กูเจอหนูอีกแล้วอ๋อ
เฮ้ย
อะไรวะ เอากุญแจแดงวะ อ่า อะไรอะโอเคงั้นเดี๋ยวผมเก็บกุญแจเขียวไว้ก่อน ทุกคนอยู่ไหนกันไอ้แก้มมาแก้ม
พี่ครับ
ว่า
ช่วยด้วยพี่เข้าไป
โอ้ยเหี้ย โอ้ยไม่แล้วแล้วถ้าสมมุติเราเรากลับไปที่ประตูเขียวได้ปะ
นี่
ได้แต่ไม่มีอะไรครับ
เอา
ได้ได้ก็กลับไป
พี่เดินไปเลยพี่เดี๋ยวผมบอกไปทางไหน
เราถ้าเรากลับไปที่ประตูเขียวเราจะไม่ได้กลับไปด้านบนเหรอ
มันมันต้องกลับไปประตูเขียวก่อน
ก็ คิดว่าไม่นะครับจะลองกลับไปดูเขียวกันนะพี่ตา
แล้วมันต้องไปทางไหนวะกูลืมทางที่มึงพากูไปเนี่ย
เลี้ยวขวาครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับแล้วก็ตรงไปเรื่อยเลี้ยวซ้ายครับไปตามทางก่อนเลยแล้วก็เลี้ยวขวาครับ อ่าเลี้ยวขวาไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยวขวาพี่ฟังเลยว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาโทษ
เอาเฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ยทางตัด
แล้วก็เลี้ยวขวาครับอ่ะผมนำเองก็ได้ไม่เป็นไร ไปพี่เนี่ยประตูเขียว
เกือบตามไม่ทันเชี่ย
อ๋อ
คืออยู่ห้องแดงเหรอ
พี่เบสพี่
กุญแจตรงนี้
พี่อยู่ห้องแดงเหรอห้องแดงพี่ตรงไหนวะเอ้าพี่เบส
อืม
ไม่อ่ะเราต้องขึ้นไปด้านบนน่ะด้านบน
นี่ไงปีนขึ้นไหมกำแพงเนี่ยไม่เห็นกันเหรอ ไม่ได้เหรอ
เอ้าเฮียพี่อ๋อนี่ไงนี่ไงประกรณ์กด
อ้าวพี่เบส
exit มา exit มา exit มาเข้า exit มา
อะไรพี่
มันมีเนี่ยบันไดให้ต่อ เนี่ยเนี่ยต่อบันไดตรงนี้ต่อบันไดตรงนี้
เอ้าแล้วใครทำผมตกอ่ะ
ปะกรณ์ สวย <laughs> ต้องไปวิ่งใหม่เหี้ย ประกรณ์หนูมาแล้ว
โอ้มี
ไอ้ให้พี่แก้มเดือดขวารอไว้ก่อน
คนทำผมตกคนคนเอาแผ่นไม้ไปได้ปะ
โยนดิ ประกรณ์เร็วประกรณ์ประกรณ์ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันค้างอยู่มันค้างอยู่ได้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 ปะวะเฮ้ยได้เหี้ย
ผมโยนให้แล้ว
ได้วะ ไม่แล้วให้กูทำไงอะ เชี่ยกูไม่กล้าไหลว่ะกลัวไหลอะ You need to plank ถ้ากูตกนี่ทำไงอะ
กระโดดข้าม
อ๋อ เอา
ได้ครับเนี่ย
อ้าว
เอา ไอ้เชี่ยกลายเป็นว่าผมผมกระโดดข้ามมาได้เลยอะผมไม่ได้วางไม้อะ
กระโดดข้ามได้ เอาลงมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โดดดิ เอา
อืมแล้วกูเจอฟ้า
เออ โอเคกุญแจฟ้า
ก็ก็ก็คือวางไว้ละ
<laughs> อันนี้ถือว่าวางแล้วอ่ะ
เออ
สุดยอด <laughs> สุดยอดเหรอแล้วแล้วไงต่อพี่เราต้องไปไง
ก็หาห้องฟ้า
ไม่รู้
เชี่ยแล้วห้องฟ้าอยู่ไหนอะกูไม่กล้าไปเจอหนูเลย <laughs> กูกลัวแล้วถ้าทุยวะ
ห้องเขียวก่อน
แกมันมาวะ
ไอ้ไอ้เนี่ยเออไปไปห้องที่พี่เบสเขาติดอยู่ใช่ไหม
พี่พี่แก้มผมภาษาไหมพี่
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนทุกคนไปเลยเดี๋ยวผมรอไว้ให้ตรงนี้แล้วกันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแก้มเอากุญแจกูไปแก้มไงเรา สบายไหม ไปโดนอะไรมาทำไมตัวใหญ่ใช่นายยังไม่ตอบเราหน่อยเหรอกุญแจฟ้าอยู่ที่แก้มนะพี่หายเจอนะ
อืม
สวยโลนสวยโลน
ยังอยู่วะ
ผมเจอที่ไข่กุญแจฟ้าแล้วครับ
ว่า
โปรไฟล์
อัพโหลด to profile
ผมเจอที่ไข่กุญแจฟ้าแล้วว่าทุกคนอยู่ไหนกันนะ
ไอ้แก้มยังมีไอ้แก้มมีกุญแจฟ้า
อยู่ไหน
ถามหายหา
อยู่ห้องกุญแจเขียว
หายแก้มไม่เจอ สัตว์
เฮ้ยเมื่อกี้เสียใครอ่ะ
save public เลย
หยุดก่อนพี่ทุกคนหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อน
เราว่าแบบเราสองคนก็มาแบบแชะโชกกันหน่อยดีกว่าไหม
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้
เอาเอามุมนี้มามุมนี้มุมนี้ อุ้ยจะฉกกูเหรอมึงจะฉกกูเหรอเอาแบบเอาแบบ เซลฟี่เซลฟี่เห็นคางไงเซลฟี่เห็นคาง
ปีขึ้นมาพี่
เออดูช่องให้
ไอ้เชี่ยมึงจะทำกูตกใจดิใกล้กว่านี้นะใกล้ใกล้กว่านี้ได้ไหมใกล้กว่านี้นะใกล้กว่านี้
แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ
สวยสวยสวย เดี๋ยวกันอ่ามันเปลี่ยนมุมกล้องไงวะ
เอาไงพี่ต้องไขครับ สวยครับเอ้า กดค้างเลย
เออสวยสวยสวยอย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละนิ่งไว้นิ่งไว้แล้วทุย
ชีสครับแล้วก็อันนี้สามสิบแบบพี่ทุกคนมาดิ
นิ่งไว้ แจ๋วเลย เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เท่ว่ะอันนี้เท่เอาเป็นโปรไฟล์ดีกว่า
เก็บกุญแจไว้นะครับ
ฉันจะจำนายไว้นะเพื่อนนายเป็นเพื่อนที่ดีมากเฮียถ้าหนูตัวขนาดนี้อยู่บนโลกนะเฮียหัวกูคงไม่เหลือแล้ว อัพโหลดยังอะโอเคอัพโหลดแล้วขอบใจมากนะ
คืออะไรวะ
กูจะเก็บไว้ในความทรงจำ <laughs> เออทุกคนครับ มันไม่อยู่แล้ว <laughs> มันไปแล้ว <laughs> มันไปแล้วนะ ทุกคนมันไปแล้วนะแจ๋วนั่นแหละเซลฟี่
อ๋อมีสายไฟเอาไฟฉายไปด้วย
เอามามาเอามุมสูงมุมสูง แล้วจะทุย
มาเลยพี่
ทุกคนกูโดนหนูทรยศด้วยไอ้เหี้ย หนูแม่งไม่จงรักภักดีเลยไอ้สัตว์แล้วทุยมานี่สวยสวยสวยมานี่เรามานี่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 เออดีดีดีมาถ่ายกับหนูเล่นต่อแล้วกันนะ
เปิดปะ
ท่านผู้ชมครับต้องขออภัยด้วยนะที่ผมไม่สามารถพาท่านผู้ชมไปเห็นอะไรได้ก็จริงนะเพราะว่า ผมติดธุระถ่ายแบบให้กับรัฐทุย
สามกดอะไรวะ สาม
ผมกดไฟให้แล้วอะ
สองห้าสี่สามสองห้าสี่สามจำรหัสได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวรัฐทุยรอนะ มึงไม่เบื่อกว่าแล้วทุย
อะไรวะ
ไม่ไหน
อ่ายิ้ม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 
ตามสายไฟมามันจะเจอประตู
โอ้ยโอ้ยฉกนะฉกนะฉกนะไม่เอานะ
คือสายไฟผมกดให้แล้ว
นี่ครับ
เอ้าพี่แก้ม ไม่มาแล้วเนี่ยพี่แก้ม
เดี๋ยวนะ โอ้โหอย่างใกล้ อย่างนี้มันต้องเซลฟี่แล้วแหละ
ไฟมันมาตรงนี้ไหมเหรอ
ไม่ใช่ครับ
แล้วทุย ฉันเชื่อใจในตัวแก ไปเลย เสียงเซเว่นไข่วะเฮ้ยเอานี่ไง
พี่รู้แล้ว ไอ้ไฟอะพอกดปุ๊บไอ้กระจกเขียวนี่มันจะเปิดแน่เลยเฮ้ยเกือบได้กุญแจฟ้าตกมาเจอหนูไอเวน
อะไร
อ๋อคุณไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เหรอ
ผมเจอทางออกแล้ว
เอาเฮ้ยสวย
เอาเลย
เอาอะไรอะออกเลยอะออกเลยเหรอเสร็จแล้วอะ
ออกแล้วครับ พี่หมุนปะพี่หมุนปะ
ชนะละ
ออกละพี่ออกละ
หมุนดิกูออกมาแล้วเนี่ย
โอเคครับ
อะไรวะ
ออกแล้วแบทแมน ผมคือผู้พิทักษ์ I am vengeance
จบแล้วใช่ไหมบอกกูที
I am Batman โอ้โห
อะไรของมัน
เพลงมาอย่างงี้
เพลงโทเฟสด้วยว่ะ
แสดงว่าจบ
เออดาว
โอ้โหยูวอนว่ะ